โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกก้าวขาขวานะครับอยู่ข้างหน้าเขย่งไปเท้าขึ้นนะครับสะโพกเน้นเก็บเข้านะครับส่วนมือนะครับจะเริ่มเหวี่ยงมือขวาเข้าก่อนเลยที่หนึ่ง และออกสองจากนั้นหมุนมือเข้าครับสามและตบลงเลยที่สี่ จากนั้นครับผมสะบัดหน้าไปทางด้านซ้ายครับผมมือส่วนกันที่และห้า และสะบัดขึ้นลงที่และหก และปัดลงครับที่เจ็ดและทุบครับที่แปดขาขวาย่ำลงไปเลยนะครับจากนั้นก้าวขาซ้ายเลี้ยวซ้ายหนึ่ง สองและเลี้ยวขวาครับที่สามและตบเลยที่สี่ จากนั้นครับผมฟรีสไตล์ห้าและโยกตัวด้านซ้ายครับหก เจ็ด และเด้งเป้าไปข้างหน้าแปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ด เก้าขวาเข้าหนึ่ง สองหมุนสามตบสี่สะบัดห้าสะบัดหกปัดเจ็ดทุบแปดเลี้ยวซ้ายหนึ่ง สองขวาสามตบสี่เร็วขวาห้าโยกซ้ายหก เจ็ดเด้งแปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับ ห้า หก เจ็ดสะโพกเข้าหนึ่ง สองหมุนสามตบสี่สะบัดห้าสะบัดหกปัดเจ็ดทุบแปดซ้ายหนึ่ง สองขวาสามตบสี่ขวาห้าโยกหก เจ็ดเด้งแปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพลงนี้ต้องอาศัยการแยกประสาทสักนิดนึงนะระหว่างแขนกับขานะครับแล้วก็มีหน้าเข้ามาด้วยสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นเพลงนี้นะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย